โรงแรม Avaniratchada นะคะเขามีโปรบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันค่ะอยู่ที่ 599 เน็ตค่ะจากราคาเต็ม 699 บาทค่ะ และเขาก็มีทุกวันด้วยค่ะ เปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่าย 2:30ค่ะ และถ้าใครไม่ได้นำรถมานะคะ ก็จะมี MRT ค่ะ สถานีพระราม 9 ทางออกที่ 1 ค่ะ ไปดูรายอาหารกันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำพริกตาแดงค่ะ มาคู่กับผักลวกค่ะ และก็ไข่ต้มค่ะ ต่อด้วยข้าวหน้าไก่ ต้มยำทะเล ซุปครีมเห็ด นอกจากจะมีข้าวสวยก็ยังมีข้าวผัดไข่ค่ะ ทะเลผัดพริกเผา คะน้าผัดน้ำมันหอย ส่วนของ cold cut นะคะก็จะมีแฮมมอตตาเดลล่าค่ะ และก็ซาลามี่ และชีสนะคะก็จะมีเชดด้าค่ะกับกรูแยค่ะ ยังมีมะกอกเขียวดอง แตงกวาดอง มะเขือเทศอบแห้ง ผลไม้อบแห้งต่างๆ และแครกเกอร์ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นสลัดแฮมชีสค่ะ แล้วก็มีสลัดบีทรูทด้วยค่ะ ส่วนน้ำสลัดนะคะ มีน้ำสลัดอิตาเลียน honey mustard Thousand Island น้ำสลัดฝรั่งเศส และก็น้ำสลัดงาค่ะ ซีฟู้ดของที่นี่นะคะก็จะมีกุ้งค่ะ มีปลาหมึก แล้วก็หอยแมลงภู่ค่ะ และอันนี้ก็เป็นลาบหมูค่ะ แล้วก็มียำไก่ยอ อาหารญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีข้าวปั้นหน้าต่างๆค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยำสาหร่ายค่ะ ของทานเล่นกันบ้างนะคะ ก็จะมีพายแฮมหมูค่ะ ทอดมันปลา และก็เกี๊ยวซ่าไก่ และพิซซ่านะคะ มีหน้าเดียวค่ะ หน้ามาการิต้าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมีเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ และอันนี้คือผัดหมี่ฮกเกี้ยน ต่อด้วยแกงเผ็ดไก่ แล้วก็พาสต้าซอสเพสโต้ใส่กุ้งค่ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งอบ ส่วนนี้ไก่อบซอสปาปริก้า ฟักทองอบน้ำผึ้ง แล้วก็ซีฟู้ดผัดเนยค่ะ ผลไม้มีแตงโม สับปะรด แก้วมังกร และก็ฝรั่งค่ะ มาดูมุมของขนมปังกันบ้างนะคะ ก็จะมี soft roll ค่ะ French Village Lex Milano ขนมปังอิตาเลียน และก็ Lex Bavarian Dark ค่ะ ส่วนของขนมเค้กนะคะ มีบลูเบอรี่ มีทอฟฟี่เค้ก แล้วก็เค้กเนยค่ะ และขนมไทยนะคะ จะมีขนมฟักทอง ขนมใส่ไส้ วุ้นกะทิ และก็สาคูเปียกเผือกค่ะ ไอศกรีมมี 3 รสชาติค่ะ มีวานิลาแมคคาเดเมีย สตรอเบอรี่ และก็มิ้นท์ช็อกโกแลตชิพค่ะ น้ำเปล่านะคะ พนักงานเสิร์ฟให้ที่โต๊ะค่ะ รวมถึงชาและก็กาแฟด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจทานบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันของที่นี่นะคะ ลองส่องที่เพจเขาดีๆค่ะ บางช่วงเขาจะมีลดราคานะคะ อย่างครั้งนี้ขวัญได้ลด 50% ค่ะ เหลือแค่ 382 บาทเองค่ะ ขวัญว่าก็คุ้มอยู่นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ